สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาวันนี้เรามาชวนชิมนะคะ มาชวนชิมส้มตำนะคะ ส้มตำทะเลนะคะส้มตำทะเลของเรานะคะ นี่นะคะ ส้มตำทะเล นี่ค่ะรสแซ่บๆเผ็ดๆเลยนะคะ ส้มตำทะเลนะคะนี่นะคะ แล้วก็ใส่กุ้ง มีใส่กุ้งแล้วก็ปลาหมึกทอดกรอบนะคะปลาหมึกแห้งทอดกรอบ พร้อมด้วยไก่ย่างนะคะไก่ย่างนะคะ แล้วก็น้ำจิ้ม ซอสพริกนะคะเราจะกินกับปลาหมึก แล้วผักนะคะผัก เรามาทานกันได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ก็ มานั่งทานด้วยกันนะคะ ก็มีนะคะส้มตำ ส้มตำนะคะ ก็มีข้าวเปล่าที่เราทานอยู่ตรงนี้นะคะอร่อยอร่อยไปเลยนะคะ พร้อมผักด้วยจะมองไม่เห็นนะคะแล้วก็มาทานด้วยกันนะจ๊ะเดี๋ยวเอานี่นะคะเอาไว้ตรงนี้นะคะส้มตำกับข้าว อันนี้กินส้มตำกับข้าวนะคะเผ็ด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 แซ่บๆไปเลยนะคะตรงนี้เลยจ้ะ นี่นะคะ เราจะเห็นนะคะแซ่บแซ่บ มีกุ้งด้วยนะ เราจะใส่กุ้งนะคะ หอยเชอรี่ อืม อร่อยค่ะ ใส่มะเขือเทศด้วยค่ะ ใส่มะเขือเทศกุ้งเชอรี่ ทานกันได้เลยจ้ะ ไม่เผ็ดมากนะคะไม่ค่อยเผ็ดมากนี่นะคะ อ๋อ อืม ผักค่ะ ผักเป็นแบบนี้เลย ใส่เป็นแพ็ค นี่ไข่ ซื้อมาจน มันเหลืองนะคะ ก๋วยเตี๋ยวมาขายแล้ว กับป๊อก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 ค่ะ ตอนนี้กำลังนั่งคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามก็ทุกคนนะคอมเมนต์นะคะ กว่าจะเสร็จก็ประมาณ เย็นเลยค่ะคอมเมนต์ให้ มืดเลยเพราะว่าบางคนก็สิบนาทีเจ็ดนาทีเพราะว่าแต่ละคลิปก็จะดูแบบนี้นะคะเปิดเอาไว้เลยแล้วก็ เราจะเรียงตามที่ว่าเพื่อนคอมเมนต์แต่ว่า วันนี้ ถ้าเราลงคลิปไปนะคะถ้าเพื่อนเข้ามาก็จะยังไม่คอมเมนต์นะคะไปคอมเมนต์อีกวันหนึ่งค่ะคอมเมนต์เพราะว่า ถ้าคอมเมนต์เร็วไปก็ถูกตัด sub ทุกทีเลยนะคะ sub จะหาย แล้วก็เลยไปคอมเมนต์ อีกวันหนึ่งแล้วก็คนใหม่ๆนะคะเข้ามาที่แบบว่า ยังยังน้าส้มก็ จะไม่ได้เข้าไปบางคน เพิ่งคนใหม่ยังไม่ไม่ได้เป็น sub จะเข้าไปดูเขาไปคอมเมนต์ไม่ได้นะคะพอคอมเมนต์ไปแล้วเขาก็จะตัดเราออกเลยค่ะว่าเราไป ไปเลยนะ ไปแบบว่าเหมือนกับว่าเราไปไปดึงไปเอา sub แต่จริงมันไม่ใช่หรอกเราไปดูเฉยๆแต่เราก็คอมเมนต์นะคะแต่ว่าก็ต้องรอไว้พรุ่งนี้คอมเมนต์ให้น้องๆค่ะน้องๆที่แบบว่า มาน้องๆหรือพี่ๆที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ วันนี้กำลังคอมเมนต์อยู่เนี่ยคอมเมนต์เปิดเครื่องปุ๊บบางครั้งก็เปิดเครื่อง ไปสามโมงเช้าอะไรไม่เปิดเอาไว้นะคะเพราะแต่ละคลิปนี่นะ ที่ว่าคอมเมนต์มาแต่ละคลิปแต่ว่าใน คนที่สองชั่วโมงนี่คะแล้วก็มีอยู่เครื่องเดียวแล้วก็ จะให้ประมาณสักสิบนาทีหรือสิบห้านาทีนะคะแต่คนเข้ามาประมาณสิบนาทีหรือแปดนาทีนะเราก็จะดูจนจบแปดคลิปแต่ละคลิปแปดสิบสิบสองนะคะเราเนี้ยเพราะเราก็ทำงานบ้านไปด้วยแล้วก็เปิดนะนี่กำลังเปิดอยู่นะคะเปิดอยู่ จะเรียงตามกันค่ะ จะจะดูให้เพื่อนทุกคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์นะ แต่ว่าต้องเป็นรุ่งขึ้นนะคะ นี่กินนะคะอร่อยอร่อย พูดคุยไปด้วยกินไปด้วย ปลอดสารพิษ กินหมดนะคะผักนี่ ใบ แมงลักก็กินได้ เพราะว่าจะหากินยากแล้วในกรุงเทพจะออกไป ทุกครั้งออกไปก็ กินน้ำทำน้ำน้ำกระชาย แล้วก็ทำน้ำขิงผสมรวมนะคะออกไปข้างนอก ก็กลับมาก็มากินน้ำไปกินน้ำนะคะแล้วก็ดมดมกลิ่นเราจะทำเป็นหม้อนะคะมีทุกอย่าง เอาเอาไว้ใช้ว่าเวลาดมแล้วฆ่าเชื้อไวรัสได้ได้จริงๆเลยค่ะได้เพราะว่าทดลองกับตัวเองมันได้ผลน่ะ ทำเป็นหม้อหม้อเฉพาะว่า ถ้าใครไม่มีหม้อก็ใช้หม้อข้าวเนี่ยเล็กๆตั้งแก๊สเอาไว้แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้หัวหอมกระเทียมกระชายขิงทุบๆๆๆไอ้นี่ไม่ใช่กินนะคะแล้วก็ใส่น้ำชุ่มน้ำส้มสายชูลงไปนะคะเพื่อจะฆ่าเชื้อในโพรงจมูกเราแล้วก็ทำให้ปอดเราเนี่ยแข็งแรง นี่แหละค่ะสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย อ่ำอ่ำอ่ำ กินข้าวค่ะ กินไก่ย่าง นี่ค่ะ ไก่ย่างไก่ย่างนะคะ ใช้มือไปด้วย ปลาหมึกแห้งค่ะทอดทอดกรอบอร่อยมาก ค่ะเดี๋ยว ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะด้วย โต๊ะส้มตำทะเลนะคะทะเล นี่นะคะ ไก่ย่างกับปลาหมึกทอดกรอบ น้ำจิ้มผักนะคะ ก็ขอให้ท่าน ผู้ชมทุกท่านนะคะแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บและโรคโควิดนะคะตอนนี้อันตรายมากนะก็ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าเราไปหาหมอคงไม่ทันเราต้องพึ่งสมุนสมุนไพรของเรานะคะบอกเลยว่าได้ผลนะคะได้ผลมากๆเลยนะคะ สูดดมและบางคนที่เป็นเนี่ย ว่าเป็นเจ็บคออะไรเนี่ยเชื้อไวรัสอยู่ตรงคอหายจริงๆนะคะเพราะว่าตัวเองทดลองกับตัวเองมานะคะเจ็บคอคัดจมูกนะคะตอนนี้โป่งหมดเลยนะคะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บและโรคโควิดนะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยในชีวิตบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะไปแล้วค่ะบุญรักษาพระคุ้มครอง สาธุนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย